กราบสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เก่าเด้อครับ สวนนี้ก็ อยู่บ้าน หินลาดครับตำบลหินเออตำบลนาเรื่องอำเภอ เอ่อนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งนอ นอของข่าเกษตรแดงใหญ่ ครับพามาเบิ่งนอช่วงนี้กำลังแตกนอหลายคักขนาด ขอความกรุณาพี่น้องเด้อครับถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตามช่องไว้ก็กดติดตามไว้นำแหน่จักหน่อยเนาะครับพี่น้อง ช่องก็บ่ทันได้ใหญ่ ขอความกรุณาสิเป็น พระคุณอย่างยิ่งครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนทางพุ่นละครับทางสปป.ลาวหรือว่าเป็น พ่อแม่พี่น้องที่สั่งข่า นำสวนของเฮาครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ผมสิพามาเบิ่งครับบัดนี้นอ รู้สึกว่าหลายคักครับช่วงหน้านี่ กับอันนึงผมสิพามาเบิ่งการ สับนอ หรือว่าแท่งนอครับ ครับ บางคนก็เพิ่นก็สิใส่เสียมสับ บางคนเพิ่นก็สิใส่มีดแท่งเอาเลยครับแท่งแล้วก็ดึงขึ้นดึงขึ้นไปเลยครับนอข่าเกษตร ครับ ว่านอข่ามันมีความพิเศษแบบใดเฮาเอาซ้ำใดนะครับ เฮาแท่งนอมันสิบ่อาการเอานอหรือว่า นอนี่บ่แม่นว่าเฮาสิเน้นเอานอเด้ครับเพราะว่าหม่องหม่องกินหม่องแซ่บก็สิอยู่พุ่นล่ะครับอยู่ลำ เฮาสิปอกลำ ปอกลำกินเอาครับหม่องนัวมันสิอยู่พุ่นหม่องแซ่บก็สิอยู่พุ่นครับ คือจังนี่ครับเนาะอันนี้คือว่านอเด้ครับ นี่ครับ ความสูงประมาณเมตรกว่าๆนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเฮาสิเอานี่ครับหนึ่งใบ สองใบจังซี่ครับถือว่าพอดีครับพี่น้องสามใบกำลังสุพลขึ้นมา แต่ซ้ำนี่ก็ถือว่าพอดีครับพี่น้องนี่ครับ ครับ จังสี่ก็พอดีครับนี่นี่ครับนี่ นอสิเป็นเต็มรอบก่อเลยครับพี่น้อง ข่าหยังก็แล้วแต่ครับข่าเกษตรอย่างเงี้ยก็เน้นกินเฮานี่เฮาก็สิขายนอขายนี่แหละครับที่เอาไปปลูกก็บ่แม่น บ่แม่นว่าเฮาสิเอาไปเฮ็ดหยังเลยครับเอาไปกินเอาไปบริโภคนี่แหละครับพี่น้อง เอาไปบริโภคเอาไปกินโดยเฉพาะ ครับ แต่ว่าทางสวนของเฮาบอกว่าอย่าสับนอเด้อคันสิเอาไปเป็นสายพันธุ์จังซี่ครับคันเฮาสิไปเอาไปขยาย อ่า อันหม่องใดก่อที่เฮาปลูกแล้ว ถ้าเฮาสิเอาไปขยายต่อจังซี่ก็บ่ต้องสับ บ่ต้องเฮ็ดหยังมันเลยครับก็มีแต่บำรุงรักษาไปเรื่อยๆซื่อๆให้มันก่อใหญ่คือจังก่อจังซี่ครับ ก่อนี่ ก่อนี่นี่ครับ ถ้าเฮาขยายออกนี่บ่ต่ำกว่า หกสิบ หกสิบหลุมได้ครับ ประมาณนี่ประมาณร้อยกว่ากว่าลำครับอยู่นี่ หลุมหนึ่งหลุมหนึ่งก็สิแยกได้อยู่ประมาณ เอ่อ มันก็สิมีอยู่สองลำสามลำก็มีครับเอ่อมันสามร้อยแยกของเพิ่นครับ ครับ ถ้าพี่น้องสนใจพันธุ์เด้อครับสนใจพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่เฮานี่ก็คือโทรมาครับศูนย์หกสาม ศูนย์สองสี่ สี่หกห้าหนึ่งคือเก่าครับพี่น้อง เอ่อคือเก่าพี่น้องสิมาเอาอยู่สวนก็ได้หรือว่าโทรปรึกษาซะก่อนก็ได้หรือว่าพี่น้องอยากให้ส่งให้จังซี่ก็ได้เด้อครับพี่น้อง อยากให้ส่งให้ส่งก็ส่งคือ เอ่อส่ง อ่าบันไอ้จุใส่กล่องใส่ลังเฮา เต็มลังเต็มกล่องจังซี่ก็พันหนึ่งกับพันบาทจังซี่ครับ อ่าพันบาทก็คือรับค่าได้เลยครับบ่ต้องไปเสียค่าหยังอีก ครับ พันหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณสามสิบหลุมพุ่นละครับอ่าประมาณเด้อครับ ประมาณ แต่คันหลุมใหญ่จังซี่คันหลุมมันใหญ่หัวใหญ่หลุมใหญ่จังเต็มกล่องก่อนก็สิอาจสิบ่ถึง แต่ว่าคันมันหลุมน้อยหรือว่าคันยังบ่ทันได้เต็มกันให้กายสามสิบไปพุ่นละครับพี่น้องคือว่ามันมันมันสิบ่จำกัดปานใดครับแล้วแต่กล่องเป็นครับพี่น้อง พี่น้องก็ถามมาหลายคน ว่าเฮ็ดจังไดว่าซั่นว่าพี่น้อง หาเที่ยอยากได้ไปปลูกจังซี่ครับโทรมาครับพี่น้องศูนย์หกสาม ศูนย์สองสี่ สี่หกห้าหนึ่ง ครับ ศูนย์หกสาม ศูนย์สองสี่ สี่หกห้าหนึ่ง ครับ อันนี้คือสุดยอดแหละครับ เป็นความสุดยอดของข่าเฮานี่แหละครับ งามหลายพี่น้องเอ้ยคือจังซี่ครับ นี่แบบนี้ อันนี้ก็พอดีครับพี่น้องมันสิขึ้นมานี่ครับนับหนึ่งสองสาม จังซี่ครับอันนี้ก็นี่ครับ พอดีคือกันครับนี่นี่ผมสิให้ สาไปเบิ่งเด้อครับพี่น้องสิแซงให้เบิ่ง ว่าเฮาสิเอาซ้ำใด เฮาสิบ่เอาหลายเด้อครับหัวนี่ครับเฮาสิเน้นมองมองแซ่บมันสิอยู่นี่ครับอยู่อยู่ล่ำพี่จังซี่ครับเฮาสิปอก นี่ครับ แซงก็สิเอาซ้ำนี่ครับพี่น้อง ถุยหัวออกมานิดหน่อย สิบ่เอาหลายเลยครับ หัวนะครับ นี่ครับ เสียวได้เสียวซ้ำนี่ครับนี่ครับ นี่ก็กำลังอ่อนกำลังพอดีเลยครับนี่ บัดนี้เขาก็จะมาปอกปอกล่ำสิครับปอกปอกล่ำ ปอกปอกปอกมังแซ่บที่อยู่ล่ำไปเลยครับพี่น้อง อ่าข่าส่วนนี้สิบ่มีเหยื่อเห็นบ่พี่น้อง มันสิบ่มีเหยื่อข้างในเลยครับมันสิเป็นนี่ครับ นี่ครับสิบ่มีเหยื่อข้างในมันสิหักเปาะเปาะเปาะออกไปเลยครับข่ารสชาติสิออกหวาน หอมพร้อมครับ เอ่อ มีก็มีกลิ่นข่านั่นแหละครับกลิ่นของข่า อันใดอันใดก็คือข่าไปหมดแหละครับเพียงแต่ว่ารสชาติมันสิแตกต่างกันไป กับความแซ่บความอร่อยมันก็สิแตกต่างกันไปครับพี่น้อง สิบ่คือข่าพื้นบ้านสิบ่มีรสเผ็ด สิบ่มีรสเผ็ด สิบ่หืนครับพี่น้อง พี่น้องตลาดจังสิเพิ่นมาเอาจังสิเพิ่นเอาอยู่ตามสวนจังสิเอาหน่อจังสิเพิ่นก็คันจังสิเพิ่นส่งหน่อละบาทเลยครับพี่น้องเป็นหน่อจังสิลำละบาทจังสิครับลำละบาท ลำละบาทแต่ว่าบ่ได้ปอกเด้ครับ อยู่หน้าสวนจังสิเพิ่นมาเอาครับ บ่ได้ปอกให้แต่ว่าถ้าปอกให้แล้วก็เท่าใดล่ะ สิบสามสิบสี่บ่สิบสามสิบสี่ลำจังสิก็ ยี่สิบบาทครับเพิ่นส่ง ราคาส่งเด้ครับ เป็นจังซี่ครับกัน กันสิเอาน้องสิเฮาก็เอาแค่นี้ครับเฮาก็ <coughs> เอาติดๆจังซี่ติดๆกับลำมันนี่แหละครับติดๆกับลำบ่เอาเข้าไปเลือกเลยครับนะมันสิบ่เน้นเพิ่นสิบ่เน้น บ่เน้นว่า <coughs> เอาหัวเด้ครับแล้วก็เอาหัวมาติดแน่ติดมานำแน่ บ่คือข่าตาแดงบ่คือข่าพื้นบ้านซุมมันนั้นเอาหัวโกโหลเลยครับเพราะฉะนั้นเสียวเอาหัวมันแหละครับซุมนะครับ สิก็เอาแค่นี้ครับ ติดมาเนี่ยนิดหน่อยคือบัดนี้เฮาก็ไปปอก ครับ บัดนี้ บัดนี้คันเฮาสิเอาหน่ออีหลีก็คือ นี่ครับคันซับแบบนี้แหละเฮาก็ปอกไว้จังซี่เอาบำรุงรักษาเอาแก่บัดยังยิ่งซับยิ่งแตกเลยครับพี่น้องพี่น้องบัดนี้ ครับคันเอาซ้ำนี่ครับยิ่งซับยิ่งแตก แต่ว่าถ้าเฮาจะเอาไปเป็นสายพันธุ์มองมองจังซี่ครับ เอาไปสายพันธุ์ต่อไปมองมองที่เฮาสับมาจังซี่มันสิเป็นดำๆเด้ครับบัด มันสิดำมันสิบ่แตกแตกหน่อเด้ครับแต่ว่าหมองนั้นแตกหน่อต่อไปก็คือร่องรอยเอ่อนี่น้ำหัวมีหากหากมันสิเดินเด้ครับเพราะทางนี้บ่ได้แย่งอาหารต่อต่อไปทางนี้ก็ ก็สิ มีหากเดินแล้วมันสิมีหน่อขึ้นมาขึ้นมาตามจังซี่ครับหมองแยกทางอื่นแต่ว่าหมองเฮาสับแล้วบางทีมันก็บ่ออกมาแล้วครับหน่อ มันสิออกมาทางผีใหม่ ครับพี่น้อง ออกทางผีใหม่คือจังซี่ครับกำลังแตกขึ้นมาเรื่อยๆจังซี่ครับ ครับ <coughs> ค่าสวนนี่นะครับค่าสวนนี่ก็ยังหลายก่ออยู่ครับเบิ่งก่อเลยครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องอยากได้เป็นก่อจังซี่ก็มาเอาอยู่สวน แต่ว่าคันผู้ใดคันพี่น้องอยาก อ่าอยากให้ส่งจังซี่เฮาส่งเป็นก่อบ่ได้เด้ครับ เอ่อ ก่อเท่าใดละรวมราคาส่งเท่านั้นเท่านี้บ่บ่ได้เด้ครับแบบนั้นครับมันเฮาส่งเป็นก่อบ่ได้ อ่าส่งมาให้ข่อยจักก่อสองก่อนั้นจังซี่บ่ได้ครับคือส่งเป็นก็ส่งก็คือว่าเฮาเอาเป็นลังไปเลยครับเป็นกล่อง บรรจุใส่กล่องใส่ลังนี่แหละครับ แล้วเฮาก็คัดสรรอย่างดีพุ่นล่ะครับคัดสรรแบบอ่าเอาเทียลงหลุมแล้วคือติดล้านเปอร์เซ็นต์ครับ บ่เอาของขี้ไล่ให้ครับ อันแก่ๆก็คือเฮานี่จังซี่ก็บ่เอาให้อันใดลำแก่ลำเก่ามันจังซี่ก็บ่เอาให้เลยครับเอาเฉพาะอันที่มันสิเดินสายแล้วเดิน หากเดินครับเอาไปก็คือได้ ปลูกคือประมาณ สามสี่ มื้อก็ติดเลยครับพี่น้อง อาทิตย์นึงหรือว่าสิบมื้อจังซี่ก็แทงหน่อแล้วครับ อ่ามันก็สิมีบางบางหลุมก็สิมีหน่อฝากนำหน่อฝากหมายถึงว่าหน่อน้อยติดไปนำจังซี่ครับมันก็แทงขึ้นมา ครับก็ง่าย ครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก ห้า หนึ่งมาเบิ่งหน่อครับพี่น้องโอ้ยเป็นสะสะอ่อนบ่ ครับ อันนี้ก็ ก็ถือว่า <coughs> บ่เอาแล้วครับคันคันได้สี่ใบสามใบสิเข้าสี่ใบจังซี่ครับแต่ว่าเอาก็เอาได้ครับคันเฮาสิกินหน่อ แต่ว่าคันอยู่สวนนี่ก็บ่เอาปล่อยเลยจังซี่ก็เป็นลำเป็นลำกอมันก็สิใหญ่ออกไปเรื่อยแตกออกไปเรื่อยๆทางกลางจังซี่ครับนี่จังซี่ครับ คือจังข่าเกษตรแดงใหญ่แบบนี้แล้วครับคันเฮาให้พื้นที่ ให้พื้นที่เพิ่น ครับ คือว่า ระยะห่างนี่ครับให้พื้นที่คือเฮาเฮาปลูกระยะห่างจักหน่อย สองคูณสองเมตรจังซี่ก็ ยิ่งดีนี่ครับเพิ่นก็สิแตกมาเรื่อยๆ ออกทางข้างไปเรื่อยๆบ่ง่ายบ่มีสิ้นสุดแต่ว่าจอดกันมับพุ่นล่ะครับ บัดนี้พอจอดกันแล้วบัดนี้ก็สิบ่ไปไสมาไสก็สิแทงขึ้นอยู่แล้วนั่นแหละครับมันก็เป็นลำน้อยเด้ครับพี่น้องบัดนี้ แทงขึ้นบัดนี้แทงน้ำก่อน้ำหยังหมู่นี่ครับหม่องใดแทงได้ก็แทงขึ้นไปครับ อ่ามันสิคือบ่คือเฮาให้ระยะห่างนั่นล่ะผมจังได้บอกพี่น้องว่าให้ถ้ามีที่หลายจังซี่ให้ระยะห่างจักอ่าสองคูณสองเมตรไปเลยครับ แต่ว่าอย่างต่ำก็คือเมตรครึ่งคูณเมตรครึ่งคันเฮาสิคันเฮาสิปลูกสับหน่อขายนะครับเอาเมตรครึ่งก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าถ้าสิปลูกเป็นสายพันธุ์คือจังสวนนี่ครับมันก่อใหญ่เห็นบ่พี่น้อง ก่อใหญ่แล้วก็ออกมาเรื่อยๆเลยครับบ่บ่แม่นสิ้นสุดเลยครับให้คูณให้สองคูณสองเมตรครับจังซี่ครับ แล้วข่าเกษตรแดงใหญ่จังซี่ก็สิเฮ็ดง่ายกันเพราะมันติดคือจังซี่ขนาดบ่ได้ยกร่องเลยครับบ่ต้องไปย้านครับว่าสิขึ้นโคนครับบ่มี บ่มีคำว่าขึ้นโคนบ่ต้องไปย้านเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ มันบ่คือข่าเกษตรแดงน้อยบ่คือข่าตาแดงเด้ครับอันนี้สิขนาดเป็นหินลูกรังเลยครับเป็นดินลูกรังบ่ได้ฝังลึกเลยครับการปลูกข่านี่เฮาเอ่อฝังเฉพาะเอ่อเวลาปลูกเฮาก็เอาคือแค่เอา เอ่อพอท่วมหัวก้นหลุมลงไปครับขุดหลุมลงไปพอท่วมหัวข่า เฮาก็ถมเลย ก็ปลูกธรรมดาบ่ต้องรองพื้นบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยครับบ่ต้องรองพื้นหยังเลย ปลูกไปเลยครับ พอมันติดแล้วบัดนี้เฮาจัง พิจารณาเอา เฮาก็ใส่ ขี้ฝุ่นขี้ฝอยใส่ พวกอันไหนที่เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังจังซี่แหละครับ อ่าเป็นวัชพืชจังซี่ครับวัชพืชก็คือจังซี่ครับเป็นลำคาเก่าจังซี่ครับเฮาก็ปกไปจังซี่แหละครับ ปกไปปกไปมันก็เป็นปุ๋ยในตัวแล้วครับพี่น้อง อ่านี่ครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาด้วยครับศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่งบุ้ยเบิ่งนอเลยครับพี่น้อง นี่ครับ จังซี่เขาเอิ้นว่านอว่าลำพ่อกินครับ นอคามื้อนี้เฮาบ่ต้องไปเบิ่งซุมนี้เลยครับ เฮาเบิ่งซุมนี้ให้มันแท่งสังหลังขึ้นมาจังซี่บ่บ่แม่นเลยครับบ่บ่ทันได้เอาเด้ครับนี่บ่ทันได้เอาง่ายเด้อนี่ครับนี่จังซี่ บ่ทันได้พ่อเอาง่ายเด้ครับอันพ่อเอาก็คือจังซี่ครับ เป็นจังซี่ แบบนี้จังซี่ครับนี่อันนี้คือพ่อเอา คันเอาก็คือจังซี่ครับเออเพิ่นสิเน้นกินลำเอาลำ สิครับ เอาลำเลยครับจังซี่จังซี่จัง นี่ครับแบบนี้นี่ครับ นี่นอเต็มกอเลยเห็นบ่ครับพี่น้อง แล้วครับงามหลาย นองามคักงามเนี่ย สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากๆครับ